มี รถคันหนึ่ง ที่เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่แล้วก็ไปเก็บงานเก็บสีมาแล้วนะครับไปเก็บงานเก็บสีเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นละเป็นรถที่ ครบองค์ประกอบ ครบองค์ประกอบหมายความว่า หนึ่งเลยก็คือ คันนี้เป็นวีโก้สี่ประตูเครื่อง สองพันห้า นะครับวีโก้เครื่อง สองพันห้า นะดีเซลเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบ เป็นรถมือเดียว นะครับเรื่องแรกเลยเป็นรถมือเดียว แล้วก็ราคาไม่แพง นะครับรถคือถือว่าแก่มากไหมก็ไม่แก่มากนะครับนะเพราะว่าปกติวีโก้ตัวแรกมันก็ยังขายกันได้อยู่อันนี้วีโก้ตัวที่สองนะครับวีโก้ตัวที่สอง นะ โฉมนี้ก็จะออกมาอยู่ศูนย์ ศูนย์แปดถึงหนึ่งหนึ่งนะครับออกมาช่วงระยะไม่ยาวมากครับศูนย์แปดถึงหนึ่งหนึ่ง สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ก็จริงๆผมไม่ค่อยได้รีวิวรถกระบะสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางพวก เอส ยู วี พวก พี วี หรือว่ารถออฟโรดซะส่วนใหญ่ แต่วันนี้ผมเห็นว่ามันมี รถคันหนึ่ง ที่ เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่แล้วก็ไปเก็บงานเก็บสีมาแล้วนะครับไปเก็บงานเก็บสีเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นละเป็นรถที่ ครบองค์ประกอบ ครบองค์ประกอบหมายความว่า หนึ่งเลยก็คือ คันนี้เป็นวีโก้สี่ประตูเครื่อง สองพันห้า นะครับวีโก้เครื่อง สองพันห้า นะดีเซลเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบ เป็นรถมือเดียว นะครับเรื่องแรกเลยเป็นรถมือเดียว ออกที่โตโยต้าอุบลนะครับออกที่โตโยต้าอุบลเป็นรถอุบลโดยกำเนิด นะครับมือเดียวออกห้างไม่เคยรถรถสิบกว่าปีไม่เคยเปลี่ยนมือพูดง่ายๆนะครับนี่คือองค์ประกอบแรก นะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมท่านเป็น พยาบาลพยาบาลศูนย์ที่โรงพยาบาลศูนย์อุบลนี่แหละนะครับไม่เคยเปลี่ยนมือรถเล่มมือเดียวนะครับนี่คือเรื่องแรกนั่นหมายความว่าคันนี้ขายเงินสดก็ได้ขายเงินผ่อนก็ดีดาวมากดาวน้อยฟรีดาวได้หมด นะครับ อย่างที่สองก็คือรถใช้น้อย นะครับรถใช้น้อยเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดบ้านท่านอยู่บ้านขามขามใหญ่เนี่ยตรงข้ามกับร้านผมเนี่ยแล้วก็ทำงานที่โรงพยาบาลศูนย์ มันน่าจะประมาณวันหนึ่งไม่เกินสิบโล นะก็วิ่งอยู่แสนสามหมื่นกิโลและไมล์แท้เช็คศูนย์ตลอดด้วย นะครับนี่แล้วก็ผมไปเก็บงานอย่างที่สามเลยผมไปเก็บงานเก็บงานสีนะครับขัดสีเก็บงานริ้วรอย แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่พร้อมเสิร์ฟพร้อมใช้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยนะครับองค์ประกอบที่สี่เรื่องของราคาเนี่ย ซึ่งโดยปกติรถที่แบบ ใช้มาคุ้มแล้วนะครับอาจจะไม่เยอะตามตามปีเขาเนี่ยก็ขายกันอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับ สองปลายสามกลางนะครับเอาเป็นว่าคันนี้ผมขอขายราคาที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับกลางๆนะครับไม่ถูกมากไม่แพงมากกลางๆสำหรับรุ่นนี้ นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมให้ดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวจะให้มาดูความสวยของภายในให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ผมไปจัดการเก็บทรงเก็บสีฝากระโปรงเก็บกันชนหน้าเก็บหมดแล้วเพราะว่า <laughs> คือถ้าไม่เก็บแบบโอกาสที่จะบอกว่าสวยขนาดไหนมันต้องเก็บสี เพราะมันอายุเยอะแล้วนะครับโดนสะเก็ดหินบ้างโดนนู่นนี่บ้างเนี่ยกันชนกันชนทำสีมาให้ใหม่หมดนะครับแต่ห้องโครงห้องเครื่องนะครับคานนงคานหน้า นะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมนะครับ ก็เป็นเครื่องหลายคนตกใจเห็นเป็นวีโก้ตัวเตี้ยนึกว่าผมจะเอาเครื่อง สามพัน มาขายเพราะว่าส่วนใหญ่วีโก้ตัวเตี้ยจะไปเจอเครื่อง สามพัน ที่เป็นตัว G นะครับ คือคนไม่กล้าซื้อสี่ประตูขับ ยุคนั้นก็เป็นเป็นประมาณว่าคำ อาจจะพูดขึ้นมา เฉยๆหรือรู้สึกว่าตอนนั้นมันแพงจริงก็จริงนะเพราะว่าอย่างตัวภาษีเนี่ยถ้าเป็นภาษีประจำปี ถ้าเป็นเครื่อง สามพัน เนี่ยซึ่งผมก็เคยใช้ก็แพงจริง นะขนาดผมซื้อมือสองเนี่ยภาษีอยู่ประมาณ หกพัน ซึ่งภาษีเต็มมัน หกพันแปดร้อย นะครับสำหรับเครื่อง สามพัน แต่ตัวนี้สบายใจได้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี หรือว่า สอง สอง เค ดี นะครับภาษีทุกวันนี้เหลืออยู่ สองพันสี่ร้อย นะครับพรบอีกหกร้อย ปีหนึ่งอยู่ประมาณ สามพัน ตอนนี้ไม่แพงแล้วนะครับนี่แม่พูดถึง วิเคราะห์ให้ฟังด้วยปีนึงก็อยู่ประมาณ สาม สอง สามพัน ประมาณนี้นะครับก็ safe safe ประหยัดไปพอๆกับรถแคปทุกวันนี้นะครับนี่นี่คือเครื่องยนต์ที่ทาง Toyota ภาคภูมิใจมากที่สุดในรหัสเครื่องนี้ใช้มาตั้งแต่ Tiger Tiger D4D จนมาพัฒนาถึงจุดขีดสุดใน วี เอ็น Turbo ในปี สิบห้า แล้วก็เปลี่ยนเป็น จี ดี ในปัจจุบันใช่แล้วบล็อกเครื่อง เค ดี เองเนี่ยการันตีมา ด้วยการใช้งานผู้ใช้จริงนะครับแล้วก็ช่างยอมรับว่าไม่มีปัญหาจุกจิกใช้งาน ดูแลรักษาง่ายไม่เท่านั้นถูกประมาณนั้นอะไรเยอะนะครับนี่คือ Vigo สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดา ปี สองพันเก้า มาจด สองพันสิบ นะครับผลิตปลายปี สองพันเก้า คือ October ศูนย์เก้า มาจดเอา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือคศสองพันสิบ นั่นเองนะครับยาง เปลี่ยนมาวิ่งยังไม่ถึง สิบ โลเลยจากร้านยางวันนี้ใช้กันอีกยาวๆนะครับยางใหม่สี่เส้น นะครับยางใหม่สี่เส้นใช้งานอีกยาวๆ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ซื้อสดได้ซื้อผ่อนดีมีรถเทิร์นเยี่ยมดาวมากดาวน้อยจบได้ทุกเงื่อนไข เนี่ยภายในนี่อันนี้ของเดิมเขา ไปหุ้มเบาะหนังมาจริงๆแล้วจะเป็นเบาะผ้าเห็นไหมดู ดูรวมถึงบุผนังด้วยนะครับบุผนังแผงประตู เป็นหุ้มหนังเป็นโทนสีเดิมจริงๆแล้วก็คือโทนสีนี่จะเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะผ้าแต่ตัวนี้ก็เพิ่มเป็นเบาะหนังเข้ามานะครับเพิ่มเป็นเบาะหนังเข้ามา และมันที่ผมบอกไปคือ รถคันนี้เช็คศูนย์ตลอด นะครับเช็คศูนย์ตลอด เพิ่งไปเข้าศูนย์มาก่อนที่จะมาขายผมตอนประมาณน่าจะประมาณต้นปีมั้งนะครับเข้าศูนย์โตโยต้า เข้าศูนย์ตลอดเพราะว่าคันนี้ไม่นะครับครั้งต่อไปคือไม่ เข้าเข้าศูนย์อีกคือหนึ่งสี่สาม ตอนนี้ไม่หน้าปัดหนึ่งหนึ่งสามห้ารับประกันไม่แท้นะครับใช้น้อยจริงนะครับนี่เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายเครื่องดีแอร์เย็นนะครับ เพลงเพราะ เอฟ เอ็ม อยู่นะครับยังไม่มีการไปคืออันนี้คือเดิมๆ standard นะครับเดิม standard เป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับฟังก์ชัน option ณสมัยนั้นที่วีโก้ออกมาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเลขไมล์แสนสามรับประกันแท้ทุกกรณี เพราะว่าเป็นรถมือเดียววิ่งผ่านหน้าเต็นท์ผมเกือบทุกวันมั้งนะครับถ้าวิ่งผ่านโรงพยาบาลจากบ้านขามไปโรงพยาบาลศูนย์นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดูเขาเรียกว่าดูดูเนี่ยดูหัวเกียร์ดูพวงมาลัยเนี่ยนะครับ สอดคล้องกับเลขไมล์มากนะครับคือไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับตัวเลขคมชัดมากนะครับ รถ รถคุณพยาบาลนะครับ ท่านก็จะน่าจะขายออกไปซื้อรถรถไฟฟ้าให้ลูกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ ให้ดูข้างหลังด้วย คือเหมือนรถขับไปทำงาน อารมณ์ประมาณใช้คนเดียวท่านดูเบาะเบาะหลังดิฮะ เบาะหลังนี่หุ้มหนังมาไม่มีรอยบุบสลายเลย ไม่มีรอยสึกหรอเลยนะครับใช้งานอีกยาวๆนะใครเป็นเจ้าของอยากจะได้สี่ประตูราคาถูกจับต้องได้ นะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ เล่มมือเดียวพร้อมโอน นะทั้งครบทุกองค์ประกอบเลยคือรถ ได้รถสี่ประตูอเนกประสงค์ นะครับเป็นขนของก็ได้ไปหลายคนก็นั่งสบาย นะ สดได้ผ่อนได้ งานครบ รถเนี้ยบ นะครับรถเนี้ยบเล่มพร้อมมือเดียวอย่างนี้นะครับเป็นยังไงผมปกติผมถึงไม่บอกว่าผมไม่ค่อยได้รีวิวรถ วีโก้หรือว่ารถ กระบะสักเท่าไหร่แต่ผมเห็นว่าคันนี้โอเคราคามันพอฟังได้เพราะว่าอย่างถ้าเราซื้อ ซื้อผ่อนเนี้ยนะครับงวดก็จะประมาณสักห้าหกพัน นะผ่อนสบายๆชิวๆอันนี้คือพูดถึงว่าฟรีดาวน์นะนะครับถ้าใครดาวนิดหน่อยก็ ค่างวดก็ลดลงเนี้ยนะครับนี่คือสี่ประตูที่ถือว่าครบองค์ประกอบมากๆแล้วก็เข้าถึงนะครับเข้าถึงกลุ่มตลาดกลุ่มที่หลายคนอยากจะซื้อรถคันแรกบางทีซื้อรถเก๋งเลยก็ ไม่สะดวกนะครับใช้งานไม่คุ้มค่านะครับก็มาซื้อสี่ประตูคันนี้ขับ นะครับบางทีไปบ้านไปขนของขนของมีบ้าง พ่อแม่ลูกหลานก็นั่งสบายในสี่ประตู นะครับนี่คือเป็นไอเดียของผมตอนที่ผมสมัยผมซื้อรถคันแรกๆนะไอเดียแบบนี้ที่ผมไม่ซื้อรถเก๋งเพราะผมต้องการซื้อสี่ประตูนี่แหละสมัยนั้นนะครับ <laughs> เอาไอเดียเป็นไอเดียให้นะครับแล้วก็ราคาไม่แพง นะครับรถคือถือว่าแก่มากไหมก็ไม่แก่มากนะครับนะเพราะว่าปกติวีโก้ตัวแรกมันก็ยังขายกันได้อยู่อันนี้วีโก้ตัวที่สองนะครับวีโก้ตัวที่สอง นะ โฉมนี้ก็จะออกมาอยู่ศูนย์ ศูนย์แปดถึงหนึ่งหนึ่งนะครับออกมาช่วงระยะไม่ยาวมากนะครับศูนย์แปดถึงหนึ่งหนึ่งคันนี้เป็นหนึ่ง ใครที่อยากจะได้อยากจะโดนชอบเห็นแล้วชอบว่าสวยนะครับหรือว่าอยู่ใกล้มาทดลองขับได้ นะครับอยู่ไกลก็สามารถทำสัญญา นะครับส่งคนไปทำสัญญาที่บ้านนะครับรอรับรถที่บ้านได้นะครับนอนดูอยู่บ้านก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้ใครสนใจอยากจะได้วีโก้สวยๆเก็บงานพร้อมเสิร์ชพร้อมส่งคันนี้นะครับก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 เป็นเบอร์ใหม่นะเบอร์ใหม่เบอร์ใหม่ใช้ add ไลน์ได้นะครับสนใจ Toyota Vigo Double Cab สองจุดห้า อี เกียร์ธรรมดาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือว่า สองพันสิบ คันนี้ก็โทรหาส.ศักดาได้เลยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันก็แล้วกันนานๆที่เห็นส.ศักดามารีวิวรถสี่ประตูรุ่นนี้สักทีนึงนะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ กับวีโก้คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลาไปก่อนสวัสดีครับ